จะให้ดูอะไรครับคุณคนเห็นอะไรไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก่อนที่จะไปพากย์เสียงไป
This device is my personal master key. It opens every door, grants access to any computer inside. I can do a lot from here, but I'm sure your army can handle this. Good luck.
เอาหงอยเลย <laughs> ตอนนี้คือ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบไป เฮ้ยเราจับกุลมันได้วะเดือซีดีดอมดอมดอยเซียซีดีโอโลฮิอะไร ดู ดูอะไรไหมเซียใครจะไปบอกว่าไอ้โง่ มันด่าเราโง่เฮ้ยซีดีซีดีซีดีกดมาเลยกดไปเลยกดไปเลยหลับคัน เฮ้ย เฮ้ยซีดีดอยเซียสตาร์เลยพวกเรายิงมายิงมา อ้ากระดีดอมดอมดอยยิงฮ่าชี เฮ้ยเรานะมันน่าจะกดได้อื้อแข็งจังวะ เออแกคิดว่าฉันจะโดนข้างง่ายงั้นเหรอ ไอ้งู <laughs> สิกดีสิกดีสิกดีว่าไงว่าไงว่าไงว่าอะ สิกดีสิกดี สตาร์เลจิกจิกเชียร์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  พวกเราบุกมานะเราเด็ก พวกเราถอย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 เฮ้ยไอ้พวกนี้สอนไม่จำจริงๆเลย นี่แน่ เจกดีเจกดีอ้า ตาย ขอบคุณครับพี่ใหญ่ไม่ได้ได้เลยไม่ได้อะไรวะพวกเราเสียเปรียบมากเลยบีเออช่วยด้วยเซรีดอมดอมเดยไอ้นี่มันเก่งอ่ะ สิ่งดีสิ่งดีแกคิดว่าแกเจ๋งเหรอฮ่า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 แล้วเนี่ยยังไม่ได้ทันเด็กหัวเลย พวกเรามาช่วยแล้วดูนั่นสิ เปซิงเออโอ้เพลงติดลิขสิทธิ์ จิกจิกได้เชียร์เลยพวกเราขับรถไป สิกดีดอมตาบัดไป บัวหน้าตาบัดไป ดอมดอยเชียสิกดีโยโลตี เฮ้ยยังไม่บัดเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเนี่ย แกไม่เป็นไรเลยเหรอ จิกจิกเดชิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ จิกจิกเดชิเลยชิเลย เซกดีเซกดีเซกดอยเชเอ เซกดีเซกดีเซกดีเออน่า ดอมดอมดอยชิเด เซกดีดอมดอยเชเซกดีเออแกอะเจอแกเซดอมดอมแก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  เจอเซกดีดอมดอมดอยเช ฉันคือโจรเอาตังค์มาให้หมด <laughs> สิกดีเฮ้ยว่าไงแกทำพี่ฉันนี่ เฮ้ย โกรธมิ่ง ร้านแค้นให้พี่ไททันคาเมล่าได้แล้วโอ้ว่าไงตัวเล็กขอบคุณ พวกเราไปสอดแนมมันเถอะอ๋อ ตอยเชียเสกเดียวลอฮีฮีกะ บูม เฮ้ยเพื่อตู้ไม่ ไม่ ดีเลย หุ่นยนต์ชาเว้ย แล้วอะไรคือชาวะ ตาตาละจิกพวกเราหัวหน้านั่นไงไอ้กิสมาด้วยดอมดอยเชสเกดีเอา พวกเราฆ่ามันไงดีท่านจีเมวางแผนไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะ เซกดีนี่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  วะ ตบอีกลายบูม ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเห็นอย่างบอ นายมีคอได้ไงอ่ะ ก็ผมยังไม่ได้ไปอัปเกรดไง ผมมีเป็ดคนอยู่เอา พวกเราสบายแล้วเย้ เฮ้ย เล็บเล็บ แกตายเด้ เฮ้ยไม่น่าเป็นไรเลยอ่ะ เอ้ย อีมันไปไหนแล้ววะเอิ่ม ไม่รู้สิเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ มาอ่ะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเป็นไงอ่ะ ว้าวหนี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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียได้ดอมดอยเชียส เดอเซกดีดอมดอมปูวิทมาแล้ว นี่เนี่ยไปเลยสิไปเลยลูกพ่อ อะไรกระเป๋านี่ เออเออเออ ได้เลยนะเฮ้ยแกมาสอนเนี่ยได้ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ ก็ตามนั้นแหละ ซึ่งผมจะไปซื้อน้ำโอชิแต่ร้านเขายังปิดก่อน อีอี